สวัสดีครับ แล้ว
ครับผม
ครับตอนนี้เราอยู่ใน
พี่ตี
ครับสวัสดีครับพี่ดีครับตอนนี้พวกเราอยู่ในรายการนะครับคนรับฟังพวกเราอยู่ประมาณสี่แสนสามหมื่นคนครับตอนนี้ครับคุยได้เลยครับ
ครับ ครับ ครับพอดีมีแบงค์อ่าสิบนะครับอ่าทรงม้านะครับ
เยี่ยมเยี่ยมเลยครับแบงค์สิบบาทส่งมาครับเยี่ยมเลยครับอ่า
ครับ
จะคือเบอร์เนี้ยจะเป็นเบอร์ที่ฝากขายแล้วก็ถ้าเกิดขายได้เนี่ยเดี๋ยวจะขอแบ่งหลังจากที่ขายได้อะอยู่ที่
ผมผมดูเฟซบุ๊กอยู่ครับที่แบ่งยี่สิบเปอร์เซ็นต์หลังจากการขายจบครับ
ใช่แต่ว่าจะไม่มีการขายก่อนอาจะไม่มีการขอเงินก่อนพวกขอเงินก่อนนะครับจะเป็นโจรครับ พวกขอเงินก่อนเป็นโจรเข้าใจใช่ไหมครับพวกที่ว่าเอ้ย
ผมตามพี่อยู่ครับตามพี่อยู่ครับ
ก่อน อะไรก่อน เข้าเข้าเข้าใจนะครับ อ่ะเยี่ยมเลยครับตอนนี้อยากจะขายแบงค์สิบบาทส่งมาที่ใบละเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ผมลงในในในกลุ่มของพี่นะผมตั้งไว้สามพันนะครับ
ใบละสามพันใช่ไหมครับ อ่า
สามสิบใบนะครับ
สามสามสิบใบใบละสามสามสิบใบใบละสามพันหรือว่าหรือว่าสามสิบใบนั้นสามพัน
อ่าสามสิบใบใบละสามพันครับ
อ๋อสามสิบใบใบละสามพันในกลุ่มรับเฉพาะหกสิบล้านคนเนาะ ได้ครับแล้วก็พอพอเราตั้งราคาแบบนี้แล้วอ่ะมันจะมีคนเข้าไปทักบอกว่าอยากได้แต่ว่าต้องเสียค่าอะไรก่อนพวกนี้คืออย่าโอนนะโอเคไหม
แล้วก็ผมผม ครับคือผมจะให้พี่เป็นคนดูแลเลยครับแล้วผมมีเหรียญสองยี่สิบบาทให้อีกสองเหรียญเหรียญใหม่ๆครับพี่เก็บอย่างดีเลยไม่ได้ใช้ครับ
อืม อ๋อเยี่ยมเลยก็คือเราโพสต์เวลาเราโพสต์อะเราโพสต์ทีละอย่างอะถูกแล้วเราบอกว่าเราอยากขายแบงค์สิบบาทส่งมาเนี่ยที่สามพันบาทต่อใบเราก็โพสต์ไปแบบนั้นเลยเพียงแต่ว่าถ้าเกิดใครมาต่อรองบอกว่าต้องขอค่าอะไรก่อนเนี่ยคือเราอย่าไปโอนให้เขา
อันนี้ผม ครับ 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 จะให้พี่ตีจัดการให้ครับแล้วผมแบ่งยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้ครับ
อ่า อ่ะโอเคส่วนตอนนี้ครับของสินค้าเนี่ยที่เพื่อนๆฝากกันมาขายครับตอนนี้ก็คือใบแบงค์ห้าสิบอ่าแบงค์สิบบาททรงม้าเนี่ยเขาปล่อยกันอยู่
ครับ
rate แต่ว่าไม่ได้บังคับกันนะครับแต่ละคนมันเป็นสมบัติของแต่ละคนเหมือนเราเป็นเจ้าของที่ดินเนี่ยแต่ละคนก็มี มีที่ดินไม่เหมือนกันไงบางคนก็เป็นแบบที่ดินติดชายหาดบางคนก็เป็นอ่าที่ดินตาบอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เหมือนแบงค์ของพวกเราเนี่ยมันอาจจะมีเลขตองเก้าอาจจะมีเลขดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับพี่
มันก็จะแตกต่างกันไปอะครับแต่ว่าเหมือนแบงค์ที่ติกำลังโชว์กับคนไทยสี่แสนคนเนี่ย
ครับ
เขาฝากขายกันอยู่ที่ประมาณใบละห้าสิบฟรีส่งอะครับแต่ว่าไม่ได้บังคับนะแต่ละคนก็เขาก็มีสิทธิ์ของของเขาเนาะน้องชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ครับ ผมชื่อยาครับ
พี่ยาเนาะน้องยาเนาะก็คือน้องยาอยากจะปล่อยใบละสามพันก็ไม่ผิดเพราะมันเป็นสมบัติของน้องยาส่วนเพื่อนๆที่เขาฝากขายใบละห้าสิบบาทฟรีส่งเนี่ยมันก็เป็นสิทธิของเขาที่เขาจะฝากขายเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้เหลือเหลือในมือของพี่ตีอยู่ประมาณเก้าสิบแปดใบ ใบละห้าสิบฟรีส่งน้องอยากจะรับเพิ่มสักหน่อยไหม สมมติว่าอยากจะรับไหม
โอ้ตอนนี้ผมยังมีทีมงานผมที่ในในมือผมอีกที่สะสมของเก่าอีกเพียบเลยครับ
อ๋อเยี่ยมเยี่ยมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นนะครับ
ที่คามือ มีเหรียญเก่าอีกเยอะครับ
ดีดีครับดีไม่เป็นไรก็แต่ว่าราคาเนี่ยพอเราปล่อยสูงไปเนี่ยหรือว่ายังไงเนี่ยก็ไม่เป็นไรมันเป็นของที่ดินเหมือนที่เขาขายกันแปลงหนึ่งร้อยล้านพันล้านแสนล้านเนี่ยมันก็ขายช้าหน่อยส่วนที่ดินที่เขาขายถูกหน่อยมันก็จะเร็วหน่อยอะนะครับ
คือคือตอนนี้ที่ผมต้องการปล่อยจริงๆนะมันจะเป็นเหรียญหนึ่งบาทของรอห้านะครับเป็นช้างสามเศียรแล้วก็สวมมงกุฎนะครับหน้าตรงนะครับ
อืม อืมอืมได้ได้
พลิกมา คือพลิกมาตรงกันนะครับไม่กลับหัวนะครับ
อืมครับครับถ่ายลงมาในกลุ่มเลยครับถ่ายลงมาหน้ากลุ่มเลย
อ่าผม ไอ้ตรงนี้นี่ผมส่งไปคือที่ว่าหกสิบล้านคนใช่ไหมผมครับ
ใช่ใช่กลุ่มหกสิบล้านคน
เข้าไปโพสต์ลงเลยนะ
ใช่ใช่ลงหน้ากลุ่มเลยแล้วก็ประกาศราคาให้ชัดไปเลย
คือคือคือเหรียญตัวนี้ซื้อไหมครับ
อะไรนะครับ
เหรียญรอรอไอ้รอสอหนึ่งสองเจ็ดนะครับ
ครับตอนเนี้ยคนในกลุ่มอ่ะเวลาเราโพสต์ไปอ่ะจะเห็นได้สูงสุดประมาณหมื่นแปดพันคน
หนึ่งบาท ครับ
เห็นไหมครับในกลุ่มสมาชิกจะอยู่ในหมื่นแปดพันคนน่ะเขาจะเห็น
อ่านมาอีกแล้ว
แต่ว่าเหมือนพี่ถามน้องเล่นๆเลยแล้วก็ถามเล่นๆกับจริงๆเลยว่าเหมือนถ้าเกิดมีใครมาขายแบงค์สิบบาททรงม้าน้องอ่ะใบละสามพันน้องจะซื้อไหม
โอ้ตอนนี้ผมมีในที่ผมไม่ซื้อเห็นผมว่าผมมีในผมต้องการปล่อยเพราะผมมีในมือผมเยอะครับ
เขาเข้าใจเข้าใจครับแต่ว่าแต่ว่าเขาพี่ตีอะเข้าใจน้องพี่ตีอะเข้าใจน้องนะแต่ว่าคือราคาที่คนที่เขากินข้าวอ่ะราคาที่เขากินข้าวเหมือนเราเขาก็เป็นคนธรรมดาเหมือนเราเนี่ยน้องว่าเขาจะซื้อไหมใบละสามพัน
ครับ ไม่ใช่นี่ผมเปิดราคาไว้เผื่อถ้าเขาสนใจเหมาต่อแล้วก็คุยกันได้ครับไม่ใช่ปัญหาเอาพี่เป็นหลักอะ
อ๋อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดีดีไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ตีอยากให้เราออกเร็วไง เอออยากให้เราออกเร็ว
ครับคือคือถ้าเขาเหมาอีกพี่ก็พี่โทรหาผมได้เบอร์นี้เลยครับติดต่อได้ตลอดครับ
อ่ะอ่ะโอเคโอเคยังไงเดี๋ยว
คือผมไม่ได้ตั้งราคาตายตัวพี่ถ้าเขาบอกว่าลดได้ไหมอ่าจากสามพันเหลือพันห้าพันหนึ่งได้ไหมผมเหมาหมดเลย
อ่าโอเคโอเค
พวกผมจะแถมเหรียญยี่สิบให้สองเหรียญครับเหรียญที่ผมสะสมไว้ไม่ได้ใช้งานเลยเหรียญใหม่
อ่าอ่า โอเคได้ครับเดี๋ยวพี่ติเข้าไปดูในกลุ่มนะครับ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ตีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ การปล่อย สามพัน ไม่ผิดนะครับเพราะเป็นสมบัติของแต่ละบุคคลนะครับแต่ว่าการที่แบบว่า ให้คนธรรมดาเข้าถึงได้เนี่ยก็คือสำคัญเนาะถ้าเราขายแบบหวังเอาว่าขายได้จริงๆขายได้เร็วเนาะเราก็ขายในราคาที่คนธรรมดาเข้าถึงได้นะครับแต่ไม่ขัดใจนะครับสมบัติของแต่ละท่านติจะไม่บังคับขู่เข็นว่าเฮ้ยคุณต้องขายเท่านั้นเท่านี้นะครับแต่ถ้าเกิดใครขอเงินก่อนเป็นโจรครับขอย้ำนะถ้าเกิดใครขอเงินก่อนเป็นโจรครับ